สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปองก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่อง Cowboy Bebop นั่นเองนะคะ ซีรีส์เรื่องนี้ก็เพิ่งออกอากาศไปเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนเองนะทาง Netflix อยากจะบอกว่าสนุกมากค่ะทุกคนเป็นซีรีส์แอคชั่นนะคะ เป็นสไตล์แอคชั่นผสมกังฟูผสมสไตล์ยุโรปตะวันตกเออฝรั่งเออปนกันนะคะ มันก็เลยทำให้สนุกสนุกและที่สำคัญก็เป็นแบบเป็นแนวเป็นคาวบอยก็ออกจากแนวแบบ ย้อนอดีตนิดหน่อยแต่เป็นอดีตที่สนุกแล้วก็ที่สำคัญนะคะเขาแบบสู้กันนะคะบนยานอวกาศนะคะอ่ะ ซีรีส์เรื่องนี้เขาบอกว่าเป็นซีรีส์ที่แบบพูดถึงในโลกยุคอนาคตอีก ยี่สิบสามสิบ ปีข้างหน้านะคะที่ที่เรามนุษย์ทั้งหลายอย่างเราเราเนี่ยจะไปอาศัยอยู่ นอกโลกไม่ว่าจะเป็นดาวอังคารดาวดวงจันทร์หรือว่าที่ไหนสักแห่งแต่แล้วก็เราก็จะเดินทางกันด้วยยานอวกาศนะคะเพื่อไปมาหาสู่กันระหว่างดาวอังคารโลกพุธเออเนปจูนยูเรโตแล้วก็ว่าไปนะคะเออมันทำให้เรา ได้เห็นว่าอุ๊ยอนาคตโลกของเราอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะคะเออการสื่อสารการเดินทางแล้วก็เห็นพวกเครื่องมือสื่อสารเขาเออเทคโนโลยีโลกในอนาคตนะคะเขาเขาพูดว่าอย่างนั้นนะคะแล้วมันก็สนุกมากนะคะทุกคนแต่แต่ว่าถึงแม้ว่าโลกเราจะเจริญแค่ไหนนะคะเหล่าอาชญากรก็ยังไม่หมดสิ้นไปนะคะตราบใดที่ยังมีมนุษย์นั่นเองนะคะเออสนุกสนานนะคะแบบ และซีรีส์หลักๆก็จะมีนักแสดงสำคัญหลักๆก็จะมีเชสแบ็กเชสแบ็กนี่ก็เป็นเจ้าของยานบีบ๊อบนั่นเองนะคะเออแล้วก็มีสไปซ์สปีเกอร์นั่นเองนะคะที่เป็นคู่หูของเชสแบ็กแล้วก็ หลังๆก็จะมีเพิ่มผู้หญิงเข้ามาก็คือเฟย์วาเลนไทน์ก็จะได้มาเข้าล้วนเข้าร่วมกับแก๊งคาวบอยบีบ๊อบนั่นเองนะคะแก๊งนี้เขาก็จะเป็นนักล่าฆ่าหัว อาชญากรนั่นเองนะคะซึ่งพวกเขาเหล่านี้จะต้อง อ่าไปนะคะไปตามจับนะคะก็คือวิเชียสวิเชียสนี่เป็นเป็นศัตรูหรือว่าเป็นคู่หูเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดกับสไปสปีเกอร์สไปสปีเกอร์เนี่ยเขาก็เหมือนมีอดีตนะคะเมื่อก่อนเขาทำงานให้กับองค์กรดากอนเลสองค์กรดากอนเลสนี่ก็คือขาย ขายเหมือนเหมือนยาเสพติดอะไรสักอย่างที่เป็นสีแดงนะคะเลสบูเขาเรียกนะคะแล้วก็เหมือนจะสูดทางตาแล้วก็ใครที่เสพอันนี้ไปก็จะมีมีพลังมหาศาลเออนั่นแหละค่ะเมื่อก่อนอ่ะสไปสไปสปีเกอร์เขาชื่อว่า ชื่ออะไรนะ ชื่อฟอเรสอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะแล้วเขาก็แบบเหมือน เป็นเพื่อนรัก ถือว่าเป็นเพื่อนรักกันกับวิเชียสมากนะคะแต่แต่นะคะ เออในโลกอนาคต <laughs> ก็เหมือนกับโลกปัจจุบันเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดก็เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยนะคะวิเชียสกับอ่าฟอเรสเนี่ยเขาไปชอบผู้หญิงคนเดียวกันก็คือจูเลียซึ่งเป็นแฟนเก่าของสไปสปีเกอร์นั่นเองนะคะก็ก็ สไปเนี่ยก็ไปแอบมีสัมพันธ์กับจูเลียสซึ่งทั้งๆที่สไปก็รู้ว่าจูเลียสเนี่ยจูเลียเนี่ยคบกับวิเชียสเออเมื่อวิเชียสจับได้ก็ทำให้ทั้งคู่แบบกลายเป็นศัตรูกันทันทีเพราะผู้หญิงเออนี่แหละค่ะเห็นไหมถึงแม้ว่าในโลกอนาคต ก็ยังมีเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนะคะก็ ก็เป็นคู่ปรับนะคะ นั่นแหละค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วทั้งอ่ะ เจสสไปเกอร์และเฟย์ก็สามารถจัดการกับวิเชียสได้ไม่ใช่สิคนที่จัดการกับวิเชียสก็คือจูเลียนั่นเองนะคะซีรีส์เรื่องนี้สนุกสนานนะคะเราจะได้เห็นแบบ เอ่อมันไม่ได้ ทั้งมุกตลกเออแล้วก็แบบทั้งแอคชั่นแล้วก็บวกกับเพลงสไตล์การแต่งตัวแบบสีสันแบบว่าฉูดฉาดมากนะคะออกแนวอ่า ถ้าบอกแต่ละคนก็ก็ชอบไม่เหมือนกันเนาะอย่างเจสแบ็คเขาก็จะชอบเพลงแนวบีบ๊อปอย่างสไปเทอร์สไปหรือว่าสไปสไปสปีเกลเนี่ยเขาก็จะชอบแนวเพลงแนวแจ๊สนะคะชอบฟังเพลงใส่หูฟังดูดบุหรี่แต่งตัวสไตล์ยุคเอ่อวัยรุ่นยุค เก้าสิบ ที่เขาฮิตกันตอนนั้นส่วน เฟย์วาเลนไทน์ก็จะเป็นสาวหวานเซ็กซี่นะคะเออแต่ละคนก็มีความสามารถแตกต่างกันไปนั่นเองนะคะทุกคนน่าติดตามมากนะคะถ้าใครกำลังมองหาซีรีส์อยู่สนุกสนุกไม่ควรพลาดเรื่อง Cowboy Bebop นะคะซึ่งเขาบอกว่าโอ้ เมื่อก่อนเป็นการ์ตูนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการ์ตูนที่ได้รับความนิยมแล้วก็โด่งดังมากในยุค เก้าสิบ นะคะซึ่งใครที่เคยดูการ์ตูนเรื่องนั้นก็ไม่ควรจะพลาดซีรีส์เรื่องนี้นะคะซึ่งเขาเอามาดัดแปลงใหม่ก็สนุกไม่แพ้ไม่แพ้ไม่แพ้การ์ตูนเหมือนกันนะสำหรับปองนะจะได้เห็นสีสันหลากหลายและเห็นการเดินทางในโลกอนาคตอีก สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้าถ้าเรามีชีวิตอยู่ถึงตอนนั้นเราอาจจะได้เดินทางด้วยยานอวกาศระหว่างโลกก็ได้นะคะเออจะได้เห็นความพัฒนานะคะสำหรับปองให้คะแนนซีรีส์เรื่องนี้ปองให้อ่ะ ให้เก้านะสำหรับปองนะเพราะว่ามันสนุกนะ <laughs> สำหรับปองนะดูแบบไม่ต้องคิดอะไรค่ะดูแบบเอาสนุกสนุกเพลินๆรับมุกแล้วก็ดูฟังเพลงดูสไตล์สีสันนะคะและที่สำคัญที่ปองชอบที่สุดใน ในซีรีส์นี้คือน้องหมานะคะจะมีน้องหมาพันธุ์อะไรนะแจ็คดอสันหรือเปล่าขาสั้นๆที่มีมีตูดตุ้งตุ้งตุ้งเข้ามาเข้ามาร่วมแสดงในอ่ะในซีรีส์เรื่องนี้ด้วยเออชอบที่สุดคือน้องหมานะคะน้องหมาน่ารักมากนะคะทุกคนค่ะวันนี้ปองก็มาสปอยซีรีส์เรื่อง Cowboy Bebop ไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคน ถ้าใครกำลังมองหาซีรีส์ปองแนะนำซีรีส์เรื่องนี้คุณจะไม่ผิดหวังนะคะดูเอาความมันๆดูเพลินๆไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะทุกคนวันนี้ปองก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ปองด้วยนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย